เอาละครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ เอาน้ำมันเครื่องออกจากเครื่องครับกรณีที่เราเติมน้ำมันเครื่องเยอะเกินปริมาณที่ เข็มวัดระดับวัดได้นะครับ
ถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
เติมสูงกว่ารูบนของก้านวัดน้ำมันเครื่องครับรูบนคือรูนี้ บางทีเราไปเติมเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการหรือว่าเป็นอู่อะไรก็ตามเนาะ บางทีช่างเขาก็แบบเหมือนกับบางทีเขาก็มักง่ายอ่ะเขาก็ไม่ได้มานั่งวัดเช็คระดับน้ำมันเครื่องให้เราระยะยาวจะมีผลกับประเก็นนะยิ่งเป็นรถปีลึกรถเก่านะครับผมน้ำมันเครื่องมันจะดันนะซึมออกตามประเก็นเครื่องประเก็นเสื้อสูบอะไรอย่างเงี้ยงานเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเอาออกกันดีกว่าเพื่อความ ปลอดภัยของเครื่องยนต์นะครับแม่
A few moments later.
อุปกรณ์ก็มีตามนี้เลยครับหัวแชมพูหัวปั๊มแชมพูหัวปั๊ม สบู่เหลวครับลองมาก็เป็นสายยางครับสายยางนี่ต้องดูขนาดนิดนึงให้มันลอดผ่านในรูรูก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องเข้าไปได้นะหนึ่งส่วนสี่นิ้วคูณสาม สามอะไรวะเนี่ย ตัวเลขมันจางเนาะแต่ว่านี่ครับไซส์นี้ใช้ได้นะเราก็เอาสายยาวหน่อยสักประมาณเมตรครึ่งก็น่าจะถึงก้นอ่างน้ำมันเครื่องครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มี กระป๋องน้ำเปล่าครับกระป๋องโค้กกระป๋องอะไรก็ได้ครับกระป๋องเป๊ปซี่ก็ได้นะเอาไว้ดูดใส่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ซื้อมาเปลี่ยนเพราะว่าของเก่ามันเริ่มเสื่อมสภาพครับก็ควรเปลี่ยนนะฝาหม้อน้ำต่อไปเราก็จะใช้ตัวปั๊มแชมพูนะครับมาต่อกับสายที่เราซื้อมานะลักษณะอย่างนี้ครับตรงนี้อาจจะพันไว้ด้วยตัวเทปใส่ชั่วคราวก็ได้ครับเทปพันสายไฟพันไปก่อนก็ได้ให้มันอยู่ชั่วคราวเฉยครับได้หมดครับขอให้มันอยู่แค่นั้นเองครับกรณีผมก็คือใช้เศษพลาสติกครับพันเข้าไปที่สายแล้วก็อุดแล้วก็อัดเข้าไปในท่อประมาณนี้ถ้ามันกรณีที่มันไม่พอดีกันนะก็ใช้อย่างนี้ก็ได้ง่ายดีไม่ต้องใช้เทปกาว เอาพลาสติกใสพันแล้วก็ยัดเข้าไปให้มันแน่นแค่นี้เองครับ เดี๋ยวเรามาดูกรณีน้ำมันเครื่องถ้าเกิดเติมมาเยอะแล้วก็เสียบเข้าไป นี้เสียบเข้าไปให้สุดแล้วก็ดึงขึ้นมาครับ อันนี้คือเติมเยอะเกินนะ มันเลยตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหม จริงๆมันควรจะอยู่ระหว่างครับ ระหว่างรูล่างและรูบนนะควรจะอยู่ประมาณตรงเนี้ยแต่ต้องจอดรถในที่ราบนะครับห้ามเอียงซ้ายเอียงขวาสายยางที่ใช้นะครับก็ต้องแบบเล็กกว่ารูที่เราสอดก้านวัดนะครับไม่งั้นมันจะแหย่เข้าไปไม่ได้นะครับอันนี้รูสอดก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับประมาณนี้เลยขีดบนไปประมาณสักห้ามิลลิเมตรได้มั้งซึ่งถือว่าเยอะมากนะแล้วก็ใส่ท่อเข้าไป แหย่เข้าไปลึกๆเลย มันก็จะถึงก้นก้นอ่างน้ำมันเครื่องแล้วเราก็ กด ดูดเลยครับ สายจะพับครับถ้าเกิดแย่ลึกไปบางทีสายมันพับข้างใน แล้วก็ขยับสายหน่อยนึงนี่มาแล้วเห็นไหมนี่ครับ ออกมาแล้ว เราก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมทำสายยาวไปหน่อยนะลืมตัดผมซื้อสายสองเมตรมา มันก็จะช้า
Two hours later.
ออกมาแล้ว น้ำมันเครื่องดำมากเลยนะ นี่เพิ่งจะเปลี่ยนมาเมื่อวานเองนะเนี่ย เมื่อวานนี้เติมเข้าไปใส่ปิ๊งเลยนะนี่ออกมาดำคลักเลย ผมก็กะกะเอานะว่ามันน่าจะประมาณนี้แล้วเราก็ดึงสายออกเลยครับ ยกสายออก ปุ๊บไอ้ที่ค้างอยู่ในสายมันก็จะค่อยๆไหลกลับลงไปที่อ่างน้ำมันเครื่องนะครับหลังจากที่ดูดออกเพิ่มเติมจากตอนแรกที่มันยังเยอะอยู่นะครับก็มาวัดกันอีกทีนึง โอเคเลยครับอันนี้คือ ใช้ได้แล้วนะตรงนี้อยู่ต่ำกว่าขีดบนประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ให้มันต่ำกว่าขีดบนประมาณหนึ่งมิลกำลังดีครับคร่าวๆก็ประมาณนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วนะครับอย่าลืม subscribe ช่องไม่ดังไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแม่
Larry, what the hell are you doing?
Larry!
Just
Oh, Larry! Oh, are you all right? How dare you?
Oh, what's going on here?
Oh, sir, I'm arrested. Oh, oh. Oh, oh.